โสมที่ดีในโสมพลัส อร่อยจริงนะโสมพลัส ดื่มเลยนะโสมพลัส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 โสมพลัสโสมพลัสโสมพลัสโสม
โสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้100%มีวิตามิน A และวิตามิน B12 สูง
โสมที่ดีในโสมพลัส อร่อยจริงนะโสมพลัสโสมพลัส อร่อยจริง 10 บาท
28 เมษายน 63 ที่อาคารอเนกประสงค์บ้านทะเลทองตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับพันเอกปฐวีศรีสุข รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 นำรถครัวสนาม ลงพื้นที่จัดเลี้ยงอาหารกล่อง 350 กล่อง พร้อมกับแจกหน้ากากอนามัย ยาสามัญประจำบ้านให้กับประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โดยมีนายประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงทหาร ร่วมแจกอาหารและสิ่งของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ในการจัดกิจกรรมในวันนี้มณฑลทหารบกที่ 36 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงนำรถครัวสนาม มาจัดทำอาหารแจกข้าวกล่องพร้อมทั้งแจกหน้ากากอนามัย ยาสามัญประจำบ้านและสิ่งของเครื่องใช้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่ประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 ในเบื้องต้น และเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกในการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งมีพี่น้องประชาชนเข้ามารับอาหารอย่างเป็นระเบียบ เว้นระยะห่างตามมาตรการ Social Distancing พร้อมกับมีชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืองและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะเดียงในพื้นที่มาร่วมคัดกรอง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563 ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า